เอ้ย วิ่งเทรลต่างๆส่วนมากจะมาทางนี้นะครับ แล้วก็เป็นทางมอเตอร์คอร์สด้วยนะครับ ทั้งทางวิ่งเทรลทั้งทางมอเตอร์คอร์ส จักรยานก็มาได้ครับ โอ้โหนะครับประมาณนี้ ทางนี้สนุกครับ สนุกแล้วก็ยากด้วย โอ้โหนี่เป็นหลุมนะครับ โอ้ หินซุยๆ โอ้โหสบายครับ หวานเจี๊ยบ โอ้ทางอ้อมมีไม่อ้อมครับ ภูภูมิจะลงหลุม โอ้โห ไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่นี่หินซุยๆนะครับ ถ้าใครปั่นจักรยานจะรู้ว่า มันปั่นยาก ปั่นเร็วก็ไม่ได้ปั่นเร็วก็ล้อฟรี ยืนก็ไม่ได้ เอา ทางมีดีๆไม่ไป เอาคิดหลุดครับคิดหลุดทำไมครับ จี้หลังอยู่จี้หลังอยู่ โอ้โหด้านซ้ายนี่เป็นหลุมนะครับ หลุมลึกหลุมลึก เติมน้ำหน่อยเติมน้ำหน่อย ด้านบนนี่เป็น ตัดออกได้หลายทางนะครับ แต่ยังงงๆอยู่ ยังไม่ค่อยคุ้น ไม่ไม่ไม่คุ้นกับทุกทางครับจะไปได้พอไปได้ โอ้โหไอ้นี่หิน หิน หิน เอาดูดิ จะรอดไหม โอ้เนินนี้ ชันนะครับ ฮึบ เอา จักรยานขึ้นได้มอเตอร์คอร์สก็ต้องขึ้นได้ เอาแล้วเอาแล้วครับแกว่งมีแกว่งมีแกว่งเอามีแกว่ง เอามีแกว่ง โอ้โห โอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้โหหวานเจี๊ยบ บายครับ ไปกันต่อ นี่บนยอดเขาแล้วนะครับ อ๋อทางซ้ายครับ นี่ครับเป็นทางเทรลนะครับ แต่ว่าเทรลจะผ่านถ้าเทรลเชียงใหม่จะผ่านตรงนี้ นี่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 ขวานี่ขวานี่ลูก นั่นลงที่เดิม ทางนี้ อันนั้นที่เราไปลองครั้งก่อนไง นี่ลงที่ทางอ่า อันนี้จะออกที่ ยอดดอยนะครับที่ จะไป จะไป on the rock นะครับ ทางนี้ โอ้โหครับหลุมนี้ครับมาดูหลุมนี้ครับ โอ้โหนี่หลุมมอเตอร์คอร์สนะครับ อันนี้คือหลุมมอเตอร์คอร์สนะครับ ถ้าหลุมหลุมอย่างนี้นี่คือมอเตอร์คอร์สมามาแหกไว้นะครับ มันก็จะเป็นหลุมอย่างนี้แหละ นี่โอ้โห ไงล่ะเป็นไงล่ะ ไงล่ะ นี่ทำได้นะครับ นี่เราตามตามป้ายสีส้มไปนะครับ ป้ายอะไรไม่รู้ ฝรั่งชอบมาติดนะครับ แถวนี้ฝรั่งมาวิ่งเทรล มาเดินมาเดินป่ากันเยอะ นี่ชอบทำสัญลักษณ์อย่างนี้ไว้ โอ้ดูด้านซ้ายครับด้านซ้ายเป็นเหวนะครับ ซ้ายเป็นเหวนะครับ อย่านะครับ โอ้โห กับดักครับติดกับดักนิดหน่อยครับ ไปได้ โอ้โห อันนี้ป่านะครับไม่ใช่แท็กนะครับ ก็เลยจะยากนิดนึง ต้นไม้ใบไม้มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ อืม โอ้โหเอาแล้วครับต่อไปขาดาวแล้วครับ มาดูขาดาวครับ นี่เรายืนยอดเขาแล้วนะครับ ว่าจะดาวลงครับ ดูครับ เอา ฮึบโอ้โห อันนี้ไม่ได้มานาน หวาย นั่นแหละครับอันนี้แหละครับรสชาติความมัน ใส่ไม้อีกแล้วเอา โอ้ นี่ครับเจอป้ายสีส้มอีกแล้ว โอ้จักรยานได้นะแต่มอเตอร์ไซค์เสียว ว้าวว้าวว้าว โอ้ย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  โอ้โห หมด stage ครับ นี่ stage นี้มันนะครับ ดอยนี้มันไปได้หลายทางครับ มีหลายเลี้ยว นี่ ออกตรงนี้นะครับ ตรงไปเป็น on the rock นะครับ ด้านหลังไป ออกดอยถ้ำนะครับ ไปกันต่อ เดี๋ยวไปดู stage ต่อไปครับ มาดู stage ต่อไปครับซอยหมาดุครับ ซอยนี้ก็มันครับหมาดุครับ อันนี้ซอยนี้อยู่ใกล้ๆกับ On the Rock นะครับ ไป เอา ไปกันต่อครับทางหมาดุครับ เฮ้ย ซอยหมาดุมันมาแล้ว นั่นไง ซอยหมามันดุ มันไม่ดุหรอกมันเห่า เอาไปกันต่อ stage สั้นๆนะประมาณสองสามโลสองสามโลต่อๆกัน ต้อง ออกซอยบ้างเข้าซอย เข้าซอยนี้ออกซอยนั้นนะ เป็นทางสวนบ้างทางป่าบ้าง แนวกันไฟบ้าง หลากหลายอารมณ์ครับ อันนี้เป็นทางสวนนะครับ อันนี้ในได้แค่สาม stage ครับ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว ไม่น่าจะได้ละ อันนี้เป็นทางสวนนะครับ สวนลำไย เนินซึมๆนะครับเนินซึมๆนะครับโอ้โห โอ้โหนี่หญ้าเต็มหัวเลย ใจแมงมุมเข้าตา โอ้นี่เพิ่งผ่านฤดูฝนมา หญ้ากำลังเจริญพันธุ์ ว้าย โอ้โหนี่ลัดสวนลำไยนะครับ นี่ สวนลำไยออกมาแล้วทางหมู่บ้าน นี่ จากสวนก็ออกถนนหลักนะครับ วิ่งถนนก่อน เดี๋ยวจะลัดเข้าป่าอีกครั้งหนึ่ง เติมน้ำหน่อยครับเติมน้ำหน่อย นี่ครับซอยนี้ครับเคยมีประวัติกับผมมุมครับ เคยเอารถมัน มาติดลมในถนนเส้นนี้ครับ เส้นนี้แหละครับ เนี่ยเห็นลูกรังอย่างนี้นะครับถ้ามันโดนน้ำแล้วแบบ เคยเอามาติดแบบ ล้อจมไปทั้งล้อครับ แถวๆนี้แหละครับ เกือบออกไม่ได้มืดก็มืดนะครับ โอ้เกือบซวยวันนั้น ไอ้ประมาณสองปีที่แล้ว เนี่ยแถวๆนี้แหละครับ เนี่ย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 สภาพอย่างนี้แหละครับนี่โอ้โหเนี่ย หน้าฝนอย่ามาเลย มันเหมือนถนนปกตินะครับ เนี่ยเนี่ย แต่ตอนเรามาติดนี่ เหมือนมันไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ มันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วมันก็ติดทั้งล้อเลย โอ้ตอนนั้นขี่ฮอนด้าคลิกด้วย ฮอนด้าคลิกนี่ หนักมาก โอ้จากกว่าจะขึ้นได้ดิ เจ็บไปทั้งตัว ตอนนั้นภูมิก็เล็กด้วย มืดก็มืด อ่า หลุมนี้ครับ โอ้โห เข้ามาครับ โอ้ยเชี่ย โอ้ยพ่อเกือบคิด เอาละครับเริ่มยากแล้วครับ เริ่มยากแล้วครับ นี่ แถวนี้รถยนต์ไม่ต้องถามหานะครับเข้าไม่ได้นะครับ มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว จักรยานก็ได้ มาดูเนินนี้ครับเนินไฮไลท์ครับ เนินนี้นี่ มาสิบครั้งนี่ ขึ้นได้ประมาณเจ็ดครั้ง ขึ้นไม่ได้ทุกฤดูนะโอ้โหทางขาดเอาวะ นี่ เนินนะครับดูดูดู ดูความยากของมัน โอ้โหหิน หินเล็กๆเล็กๆเล็กๆ เนี่ยหินลอยครับ ต้องค่อยๆขึ้น แล้วจังหวะต้องได้ด้วย นี่อ่าเห็นไหม นี่ขึ้นไม่ไม่รอดทุกครั้งนะครับ ต้องขึ้นได้นะได้บางฤดู มันยากนะนะ เอา เทคสองไปกันต่อ ไปดูจะรอดไหมครับ เอาจะรอดไหมโอ้ยเฮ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 ้ย โอ้บอกแล้วมันไม่ยินมัน สิบครั้งขึ้นประมาณเจ็ดครั้งอะ หกครั้งนะ มันขึ้นไม่ได้ทุกครั้งนะมันจังหวะไม่ได้มันก็ไม่ได้เลยอ่าตอนนี้รอบดาวละ ดาววิวครับ มาดาวกันต่อ โอ้ย โอ้ยคิดไหมเนี่ย โอ้ โอ้ย ต่อครับโอ้แล้วครับ นี่นี่ โอ้ย โอ้ โอ้ยเอาครับ มอเตอร์คอร์สจิ๋ว มอเตอร์คอร์สจิ๋ว ยิงจักรยานครับ โอ้ย นี่มอเตอร์คอร์สปัดนะครับจักรยานง่ายๆเอา เป็นไงนี่ยิงไป ยิงไป โอ้ย เอาแล้ว ตอนนี้ยังอยู่ทางล่างนะครับเดี๋ยวลงอีกครั้งหนึ่ง เอาแล้วลงเดียวเอาเบาๆเด้อเบาๆเด้อ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้โห เอาแล้ว โอ้ โอ้มอเตอร์คอร์สนี่เบรกล้อปัดอ่ะ โอ้จบแล้วครับวันนี้ วันนี้ก็สาม stage พอครับ มืดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบนะครับเชียงใหม่ พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ ไป จบแล้วนะครับ วันนี้ปั่นสาม stage นะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ